โอ้เหมือนจะสวยนะ
อ้นอยากทำ acting อะไร แต่ตอนนี้มันมีอยู่นะมันไม่ใส่แต่ของปู่ทำไมมันรอดได้เนี่ยอ๋อมันใช่
สวัสดีครับทุกคนออ้น Channel ครับ วันนี้พวกเราจะลงมือทำทางเดินสำหรับนวดฝ่าเท้าครับ
ขนาดชื่อน้องออกยังไม่ได้เลย ชื่อเดซี่
เริ่มด้วยการเตรียมสถานที่ผมได้ก่ออิฐบล็อกเป็นกระบะแนวยาวที่สวนหลังบ้านครับ เพื่อใช้เป็นทางเดิน และไปหาซื้อหินสีขาวที่ใช้ในการจัดสวนทั่วไปครับ เพื่อนำมาวางเรียงไว้บนนี้ครับ
<laughs> น่าเข้าก็
คัดแยกหินที่แตกออกครับ ใช้เฉพาะหินที่มีความมน ไม่มีเหลี่ยมไม่มีคมครับ เมื่อเดินแล้วจะทำให้ไม่เกิดอันตรายต่อฝ่าเท้าของเราครับ แล้วก็เทปูนที่ผสมไว้บนแนวทางเดินของเราครับ แล้วก็ได้หลานมาช่วยด้วยอีกแรง ไม่รู้ว่าจะช่วยให้เร็วขึ้นหรือช้าลงนะครับ รอติดตามชมนะครับ สำหรับการทำทางเดินนวดฝ่าเท้านี้เป็นความคิดของพ่อตานะครับ ที่ต้องการทางเดินสำหรับไว้เดินจงกรมเวลาว่างๆ แล้วก็อยากให้เป็นสถานที่สำหรับนวดฝ่าเท้าไปด้วย ทู in วัน ไปเลยครับสำหรับการทำในครั้งนี้ ปู่กับหลานช่วยกันเรียงหินจัดวางเป็นลายตามความชอบของแต่ละคน สนุกดีครับ ตอกหินให้ฝังลงไปในปูน โดยให้ก้อนหินโผล่ออกมาเพียงเล็กน้อยครับ จะเห็นว่าก่อนที่ผมจะตีลงไปผมจะใช้ไม้รองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ค้อนตีก้อนหินลงไปโดยตรงจะทำให้ก้อนหินแตกได้ครับ
โอ้เหมือนจะสวยนะ
อ้นอยากทำ acting อะไร
ช่วงไหนที่ก้อนหินวางห่างกันเราก็ใช้
ถ่ายแค่มือนะไม่ได้ถ่ายผม
ก้อนหินก้อนเล็กๆวางแซมลงไปครับ
ปู่สะดุด
ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้สำเร็จไปแล้วครึ่งทางครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกในวันถัดไปนะครับ นี่ก็คือผลงานของเรานะครับที่ทำไว้เมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะแห้งได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงมือทำต่อครับ กับทางเดินนวดฝ่าเท้าของเราครับ วันนี้รู้สึกว่าอากาศจะร้อนเป็นพิเศษครับ ต้องเร่งมือทำกันหน่อย เริ่มจากการผสมปูน แล้วนำไปเทลงบริเวณทางเดินต่อจากที่ทำค้างไว้ครับ พ่อกับหลานก็มาช่วยกันทำหน้าที่เรียงหินเหมือนเดิมครับ วันนี้ต้องสู้กับแดดกันสักหน่อยเพราะแดดแรงเหลือเกิน ต่างคนก็ต่างมีอุปกรณ์สำหรับป้องกันแดดแบบจัดเต็มเลยครับวันนี้
โอ้ยร้อน
ครับ
มาดูญาติจะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว อีกอีกสามเก้า
และแล้วทางเดินสำหรับนวดฝ่าเท้าของเราก็เป็นอันสำเร็จเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อจากนี้ก็จะปล่อยให้ปูนแห้งตัวครับ และเราก็จะมีทางเดินสำหรับนวดฝ่าเท้าที่สวนหลังบ้านของเราแล้วครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของ อออ้น Channel อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง อออ้น Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ